โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับเนาะที่อบต.ทุ่งชัย นี่ก็เป็นจุดแรกที่เรามาบริจาคสิ่งของ ครับสู้ๆนะครับ นะครับ ไป โอ้โห ไปอบต.ทุ่งชัยอันนี้น่าจะออกไปอีกประมาณ10กิโล13กิโล12กิโล คนแก่ได้กี้น่าช่วย บอกเลยสภาพสถานการณ์บ้านเมืองอย่างเงี้ยโห โคตรคนลำบากโคตรเยอะ บางทีมันก็หดหู่อยู่กันนะ หดหู่เลยแหละ หมักมึงดิ เปื่อยยังวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปั่นจักรยานแรงๆขนาดนี้วะ ขี่สุดจริงๆว่ะ <laughs> อ่า เนาะไปรอถ่ายข้างล่างเหรอ ถึงแล้ว อบต.ทุ่งชัยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ทำการอบต องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัยนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับผม ที่ตรงนี้ก็เป็น ในอำเภออุทุมพรพิสัยเนาะ แต่มันมีทุกส่วนทุกพื้นที่เลยครับว่าช่วงนี้คนติดโควิดเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆก่อน เจ้าที่ว่าคือมีแห้งหูแท้เจ้าที่ว่า
ได้
<laughs> มาประทันแล้ว
ตอนแรกมอเตอร์ไซค์เขาเลย
เอามาขาเชือกกันบ่ครับนี่ ตอนนี้ผู้ป่วยมีจักคนครับอยู่นี่ครับ
ตอนนี้ถ้าสิติดเชื้อในนี่ที่อยู่ในนี่ประมาณ มื้อนี้ก็เดินทางมาอีกรอบที่10แล้ว
ประมาณจักรายครับรวม
ทั้งในตำบลทั้งผู้ป่วยทั้งการโตกันบ่
ๆครับ
70
70เลยบ่ครับ
ครับ
แล้วเตียงอยู่นี่มีทั้งหมดจักเตียง
ตอนนี้เตียง ในนี่มันสิได้อยู่40เอง
อ๋อ
เตียงสนาม
แล้วเขาจะไปกักตัวอยู่ไสครับ
เฮ็ดเองแล้วก็ เป็นเตียงใหม่
ครับ
สนามมีแค่3เตียงเตียง
อ๋อ
ที่รับบริจาค
ครับ
สองเตียงที่อยู่จุดนู้นนอนแดนนอนม่วง
อ๋อยังมีอีกจุดหนึ่งเงินบ่ครับ
ครับต้นนั้นที่มีแค่3ห้อง
อ๋อ
รองรับได้3ห้อง จุดนึงก็คือของ ตอนนี้ทำไมบ่ทันมีเตียงเลย
บ่ทันมีเตียง
เมื่อวานนี้
แต่กำลังประสานงานกันอยู่บ่ครับหรือจังได
ก็บอกครับชุมชนซอยกันเอง
ชุมชนซอยกันเอง
นี่ก็เป็น อบตกำลังสร้างของเราเป็น จุดพักคอยที่รับบริจาค กำลังเปิดรับบริจาค
แล้วตอนนี้เขาขาดแคลนอย่างไรครับหลัก
ตอนนี้ที่ขายนี้คือเตียง
ๆคือเตียงหลักๆเลยมันบ่พออีหลีบ่ครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเตียงใหม่ที่ประกอบใหม่เป็นเตียงล่างที่ได้รับบริจาค มีผู้บริจาคมาอยู่ มี4เตียงครับนู่น2ตัวนี้ได้แค่2
ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นเตียงที่เขามีอยู่แล้วเตียงใส่งานปกติแล้วก็ปูสาดเอา
โอ้ครับ
แค่นั้นครับนั่นก็คือพนักงานหาไม้เศษที่ประกอบที่เข้าไป
อ๋อ ครับ
ได้รับบริจาคที่นอนจากบริษัทในชุมชนเอง
อ๋อแล้วบุคลากรทางการแพทย์นี่มีประมาณจักคนครับอยู่นี่
บุคลากรทางการแพทย์เป็นรพสตดูแลอยู่ประมาณ สี่
สี่คนคือสลับเปลี่ยนมาเบิ่งอ๋อ ครับครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นจุดประสานงานที่รับบริจาค
แล้วเตียงบ่พอสิให้เขาไปอยู่บ้านบ่ครับหรือจังได
อีกส่วนหนึ่ง
เขาก็ไปทางอื่นบ่
เตียง
ผู้ป่วย
ก็หาใส่อย่างเดียว
อ๋อ
เอาในชุมชนที่มีเตียงอ่ะ
ครับ
เอาเตียงชุมชนมาแล้วก็ ขอไปใกล้ขออนุเคราะห์
อ๋อในคอจากชุมชนนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
จากต้นนี้ก็มีเตียงจากชุมชนที่ซื้อลงมาใหม่ชุมชนบ้านในใส่ขอมาใส่ก่อนนี่ก็มี เตียงที่ลงจากรถเลยพอดีเตียงมา
แต่เขาประสานงานมาแต่ว่ามีผู้ป่วยมาเพิ่มอีกแท้
ครับตอนนี้กำลังเดินทางถึงสระบุรีอยู่2 เขต
โอ้
ที่กำลังขอเดินทางกลับมาพบกับประสานเป็นผู้ประสานรถยัง
ครับ
หันกลับมาครับ
มีลงมาถุงมือเลยเห็นบ่ครับ
ครับ
มีลงมาถุงมือเลย
นี่คือมือครับ
โอ้
ผมก็ต้องหารถให้ก็ต้องมีรถส่วนตัวก็ต้องมีรถที่เป็นศูนย์อาสาที่รับมาพบกับประสานงานให้ที่รับมาเมื่อกี้ที่3ที่มาวันนี้เป็นรถเหมา
ครับ
จากชลบุรี
เมื่อยแน่เนาะครับช่วงนี้เนาะ
โอ้
สู้ๆนะครับ
แต่ก่อนก็ว่ามีแต่กรุงเทพปริมณฑลแต่กลายเป็น
โอ้หนักเงิดเนาะ
เทียบผมมา
สวัสดีครับผม กำลังมาหอดนะครับ
มาใกล้กูหมดเลย
ไกล อ๋อ โอเคในคลิปนี้ก็คลิปทำบุญก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่วยๆกันครับโควิด ขอบคุณครับ ไป คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ